สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะพบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์อยู่กับดิฉันนยาแล้วก็ลุงแจ่มของเราคุณวิทูลแล้วก็วันจันทร์แบบนี้นะคะทุกๆวันจันทร์มาตามนัดเรื่องของเครดิตเงินเครดิตบูโรนะคะคุณสุรพลโอภาสเสถียรผู้จัดการใหญ่บริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจะมาตอบสารพันปัญหาเรื่องทางการเงินนะคะวันนี้หัวข้อก็น่าสนใจมากๆทีเดียวนะคะลุงแจ่มคะ
ครับ
ทั้งเรื่องของควรจะต้องบริหารหนี้อย่างไรถึงจะใช้หนี้หมดรวมทั้งเดี๋ยวต้องไปว่ากันนี้เรื่องข้อเท็จจริงว่าด้วยเรื่องของหนี้ก่อน
อืม
ครับ
นะคะต้องขอสวัสดีล่วงหน้าสวัสดีก่อนนะคะวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็เดี๋ยวเปิดสายเหมือนเดิม
ครับ มา
ได้ครับ
เหมือนเดิมมาทุกวัน
ทุกวันเปิดสายได้เลยนะฮะ
ค่ะ
อืมใครจะถามก็ถามได้
แล้วก็ ใช่ค่ะเดี๋ยวเบอร์โทรทีมงานนำขึ้นไว้ที่หน้าจอเลยนะคะ
ฮะ ครับ
แต่ว่าก่อนจะไปคุยเรื่องของเงินไปคุยเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้
ออก อืม
อ่านั่นคือเรื่องของดินฟ้าอากาศ
ครับ
พายุแกมีตกลงจะเอายังไงกับเรากันแน่
นั่นแหละที
<laughs> ล่าสุดมีรายงานนะคะว่าอ่อนกำลังลงแล้วสำหรับพายุแกมีนะคะพายุดีเปรสชันแกมีที่ไปปกคลุมบริเวณตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะคะแต่ว่าต้องไปถามท่านนี้ท่านจะทราบข้อมูลดีที่สุดเลยนะคะไปคุยกับรองอธิบดีด้านวิชาการจากกรมอุตุนิยมวิทยาคุณจำนงแก้วชดาค่ะสวัสดีค่ะท่านรองคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะพายุแกมีตกลงตอนนี้ทิศทางเป็นยังไงแล้วจะมาส่งอิทธิพลกับประเทศเรามากน้อยแค่ไหนหลังจากนี้คะ
ครับ
ครับ ตอนนี้พายุเกมีก็อ่อนกำลังลงไปเยอะแล้วนะครับ คือตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นพายุแล้วแหละครับกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับที่ซึ่งตอนเมื่อตอนสิบโมงเช้านี่ก็ปกคลุมอยู่แถวๆกรุงเหนือกรุงเทพนี่แหละครับนะครับแล้วก็พายุนี้ก็หย่อมความกดอากาศต่ำนี้ก็จะเคลื่อนไปทางตะวันตกต่อไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไปทางนครปฐมไปทางราชบุรี แล้วก็ จะหลุดลงไปทะเลอีกครั้งหนึ่งอ่าวมาตาบันนะคิดว่าในวันพรุ่งนี้นะครับนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมีผลกระทบต่อบ้านเรานะครับแม้ว่ามันจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้วก็ตาม แต่ก็ก็ยังมีฝนมีเมฆมากฝนตก แต่ว่าก็ฝนคงไม่แรงมากนะครับ
ครับจะไปลงทะเลที่ตรงไหนฮะ
เอ่อลงทะเลก็ลงลงอ่าวมาตาบันประเทศพม่านะครับ
อ๋อไปนู่นเลยผ่านกาญจนบุรีไปเลยเอ้ยผ่านทางราชบุรีไปเลย
ครับผมแล้วก็ ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับไม่ไม่ลงตรงอ่าวไทยนะ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ลงครับ ตอนนี้มันเลยอ่ะ
ไม่ลงนะ อืม
อันนี้ไอ้อ่าวไทยนี่เลิกพูดถึงเลยครับ ตอนนี้พายุมันอยู่ข้างบน
ครับ
ไอ้โอกาสจะยกลงลงอ่าวไทยนี่เป็นไปไม่ได้แล้วล่ะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับครับผม
ครับเพราะฉะนั้นคนเพชรบุรีใช่ไหมประจวบชุมพรก็อุ่นใจได้
ก็ ก็ก็ก็เบาใจได้เลยครับว่าไม่มี
ค่ะ
เบาใจได้
พายุครับช่วงนี้นะครับ
ครับ
ค่ะแต่ว่ามีคำเตือนเรื่องของฝนที่ยังคงต้องตกลงมาหลังจากนี้อีกใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ใช่ครับฝนฝนตก หนักหนักมากไอ้บางพื้นที่ในภาคกลางนะครับภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนแถวเพชรบุรีแถวประจวบก็มีฝนตกหนักบ้างได้บ้างจากอิทธิพลพายุลูกนี้แหละครับ
ครับ
ค่ะ
ครับพรุ่ง
เพราะว่าไอ้รัศมีมันก็กว้างพอสมควรนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
ครับ
จะซาเม็ดลงเมื่อไหร่อะคะกี่
กี่วันกรุงเทพ
เออคิดว่าพรุ่งพรุ่งพรุ่งนี้ก็น่าน่าจะดีขึ้นนะครับ
วันคะ
ครับ
นะนะ
เออครับ
ค่ะอย่างกรุงเทพล่ะคะ ตอนนี้ก็ยังครึ้มๆตลอดเลย
ยัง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 ครับยังยังมีโอกาสมีฝนอยู่นะครับแต่ว่าก็ฝนไม่แดงนะครับอาจจะทำทำความรำคาญในการเดินทางบ้างอาจจะ
อืม ครับ
ค่ะ
มีน้ำท่วมขังระบายไม่ทันบ้างนะครับ
ค่ะ
การ
ครับ
ค่ะ
จราจรนะครับ
อืม
ค่ะ
ครับผม
ประชาชนไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ยกเว้น ยกเว้นผู้ว่าคนเดียว ไม่ต้องเป็นห่วง
เพราะว่าช่วงนี้ก็ไม่ได้นอนเลยนะคะ
ไม่ต้องเป็นห่วงครับ
ผู้
ทำงานหนัก
ครับ
ว่าก็ต้องห่วง
ตลอดท่านรองคะ
ครับ
ครับ
ถามอีกสักนิดนึงว่าหลังจากพายุแกมีไปแล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็ตอนนี้เบาใจไปได้เพราะว่ากลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำอ่อนตัวลงแล้ว
มีอีกลูกใช่ไหม
แต่หลังจากนี้คาดการณ์ได้ไหมคะว่าจะมีพายุลูกใหม่เข้ามาอีกเมื่อไหร่
ครับ เอ่อ ครับไอ้ฤดูกาลพายุยังไม่หมดนะครับเพราะว่ามันยังไม่หมดฤดูฝนนะครับแต่ถ้าไอ้ช่วงนี้เลยไปในห้าวันเจ็ดวันนี้ไม่น่ายังไม่น่าจะมีนะครับเพราะแต่ว่ามีพายุอีกตัวเห็นเกรงกันว่าพระพิรุณพระพิรุณซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในทะเล
ค่ะ
ทางตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับยังอยู่ไกลและคิดว่าทิศทางการเคลื่อนที่
ฟิลิปปินส์ อืม
น่าจะไม่น่าจะเข้ามาบ้านเราน่าจะไปทางไต้หวันมากกว่านะครับ
อืมครับ
ครับผม
ครับ
ครับผม
ค่ะ
อืมก็อุ่นใจไปได้สองวันนะ
ครับผม
ค่ะ
ครับท่านรองครับ
ครับครับผม
ครับ
ครับผมครับครับ
ครับอืม
ค่ะต้องขอบคุณท่านรองนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับผมครับครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณจำนงแก้วชดารองอธิบดีด้านวิชาการจากกรมอุตุนิยมวิทยาทวนกันอีกครั้ง
อืม ครับ
พายุแกมีนะคะ ลุงแจ่มคะคุณสุรพลท่านผู้ชมไปแล้ว
ไปแล้ว อืม
ครับ
เบาหน่อยนะคะก็จะอ่อนตัวลงไปแล้วก็ตอนนี้อาจจะมีอิทธิพลทำให้ฝนตกหนักในบางพื้นที่
ครับ
แล้วก็อีกทั้งหนึ่งถึงสองวันก็จะซาเม็ดลงละ
ครับ ครับตอนนี้ไม่ต้องไม่กลัวแล้วเรื่องพายุ
อืม
ค่ะ
กลัวรถติด
ค่ะ
ใช่
กลัวรถติดเมื่อเช้านี้โอ้โห
คนละติด อ่า
ช่วงสักแปดเก้าโมงติดแบบแน่นเลยฮะไม่ขยับเลยนะ
อ่าแต่อันนั้น อันนั้นปัญหาอมตะ
นะครับนิรันดร์กาล
<laughs> ตกทีไรก็ติดทุกที
ครับ
ค่ะอ่ะทีนี้กลับมาคุยเรื่องของ
ครับ
การควบคุมได้
ปัญหาที่
ปัญหาที่ควบคุมได้
อมตะมากกว่า
อมตะมากกว่า
ครับ
อมตะมากกว่าแล้วก็น่าเป็นห่วงมากกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจจะมีผลกระทบไปถึงเศรษฐกิจปีหน้า
ค่ะ
ครับ
อืม
ใครก็ตามนะครับที่วางแผนเศรษฐกิจวางแผนการตลาดวางแผนขายของปีหน้าเนี่ยหนักนะครับ
ค่ะ ค่ะยังไงคะ
ครับ
ครับถ้าหากว่าตัวเลขที่วันก่อนนี่ออกมาค่อนข้างจะคนเป็นหนี้สูง
อืม ค่ะ
มีมีสองจุดครับจุดที่หนึ่งก็คือว่า
ครับ
เอ่อเดี๋ยวคงมีการเผยแพร่ออกมาครับว่า ตัวเลขที่บอกว่าเอ่อเรามีรายได้ เรามีรายได้ต่อหนี้เป็นยังไง
อืมค่ะ
เอ่อคนปกติเนี่ยนะครับ
ครับ
สมมุติว่าเรามีรายได้หนึ่งร้อยบาท
อืม
แล้วเรามีภาระจะต้องไปจ่ายหนี้เนี่ยประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือสามสิบบาท
ค่ะ
อย่างนี้ก็ก็ไม่ค่อยน่ากลัว
ครับ อืม
ค่ะ
แต่ถ้าเรามีภาระที่จะต้องจ่ายเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แล้ว
อืม
นะครับมันหมายความว่าเงินหนึ่งร้อยบาทเนี่ยเรามีจะต้องกินใช้ส่วนตัวเนี่ยแค่ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมครับเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยมันก็มีค่าใช้จ่ายอยู่แล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้
ครับ
นะครับถ้ามีหนี้อยู่เนี่ยมันจะตึงมือ
ฮะ
อืม
นะฮะแล้วจะก่อหนี้ใหม่ก็ลำบาก
ค่ะ
เพราะว่าคล้ายๆมันมาถึงขีดความความสามารถสูงสุดอยู่ตรงนี้
อืม
ค่ะอันนี้หมาย
ครับ
นะครับ
ถึงคนทั่วไปใช่ไหมคะคุณสุรพล
คนทั่วไป ทีนี้มันมีมันมีตัวเลขคืออย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
ในบัตรเครดิตและกันผมยกตัวอย่างนะฮะ
อืม
<coughs> ในบัตรเครดิตเราเนี่ยมันมีประมาณสักสิบห้าล้านใบ
ค่ะ
หรือสิบห้าล้านบัญชีในประเทศนี้นะครับ
ครับ
เเราลองเอาตัวเลขง่ายๆว่าคนที่เป็นหนี้ต่ำกว่าแสนลงมา
อืม
อืม
นะฮะก็คือพูดง่ายๆบัตรเครดิตบัญชีละแสนเนี่ยนะฮะลงมาเราพบว่ามีอยู่
ค่ะ
หกจุดสาม ล้านบัญชี
อืม
ที่ ปกติ ไม่เป็นอะไรเลย เรียบร้อยดีนะครับ
ครับ
แต่มันมีจำนวนอีก ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น บัญชี
ค่ะ
ที่เป็น
ที่
เอ็น พี แอล
อ่า
และอยู่ระหว่างดำเนินการทางกฎหมาย
อืม
ไม่มีกำลังจ่ายว่างั้นเถอะ
นะครับ คือเขาไม่ได้จ่ายละเขาหยุดจ่ายละและอยู่ระหว่างที่ถูกฟ้องร้อง
ไม่จ่ายเลยอ่ะอ่า ค่ะ ค่ะ
ครับอันนี้ก็อาจจะมีปัญหาหลายอย่างก็คือหนึ่งหนี้พ้นล้นพ้นตัว
ฮะ
สองไม่มีรายได้
น้ำท่วมตกงาน
น้ำท่วมตกงานแล้วก็ไม่มีเงินพอที่จะจ่าย
อืม
ถูก
ได้
ไม่มีกำลังอ่าเท่าไหร่นะคะสาม
อืมสามแสนบัญชี
สามแสนหนึ่งหมื่น บัญชี
สามแสน
สามแสนหนึ่งหมื่นบัญชี
คิดเป็นเงินประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ค่ะ
อืม
นะครับพูดง่ายๆว่าอันที่เสียไปละ
ครับ
ค่ะ นี่เสีย
เสียไปละ
เสียนี่มันก็กระทบสถาบันการเงิน
ก็สถาบันการเงินก็เอาหนี้ก้อนนี้ใช่ไหมครับหนี้
ค่ะ
ครับ
ก้อนนี้เนี่ยมาตั้งสำรอง
ไปยกให้ใครฮะ
ตั้งสำรองแล้วก็ขายทิ้ง นะครับให้กับบริษัทติดตามหนี้หรือว่าให้กับทางบริษัทที่บริหารสินทรัพย์ไป
อืม อ๋อครับ
ค่ะ
เขาก็มาตามทวงหนี้
อืม
ทีนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือว่าการทวงหนี้เขาเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามกรอบของกฎหมาย
อืม
อืม
ไม่ใช่ไปใช้วิธีการที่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 ถึงเนื้อถึงตัวหรืออะไรเงี้ยไม่ได้
อืม ค่ะ
นะครับอย่างที่เราเคยได้ยินมา
ครับ
บ่อยๆนะอันนี้ก็เป็นข้อควรระวัง
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ผม
อันนี้ยังไม่นับนอกระบบอีกนะ
อันนี้ไม่นับนอกผมผม
ไม่นับเอาเดี๋ยวเอาเรื่องในระบบก่อน
ผม
นี่ในระบบ
ก็เยอะอยู่เหมือนกัน
อ่า
เลย
ผมผมยกตัวอย่างอย่างเช่นมีมีมี
ค่ะ
ลูกค้าท่านหนึ่งอ่ะก็เขียนเมลเข้ามาหาเรา
ครับ
ลองลองฟังนะครับ
อืม
เป็นหนี้บัตรเครดิตธนาคารเนี่ยนะครับวงเงิน แปดหมื่นห้าพัน บัตรกดเงินสดอีกใบหนึ่งวงเงิน สองหมื่นหกพันอันนี้ค้างเป็นงวดที่สองแล้วยังไม่ไปประนอมหนี้
ค่ะ ค่ะ
มีอีกบัตรเครดิตใบที่สามวงเงิน สี่หมื่นห้าพันยังไม่ประนอมอีกเหมือนกัน
ครับ
อืม
อืม
บัตรเครดิตใบที่สี่วงเงิน สามหมื่น
โอ้
กดเงินสดอีก สามหมื่นค้างสองงวดแล้ว
อืม ค่ะ
ยังไม่ได้ไปประนอมบัตรเครดิตของนอนแบงก์วงเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน สินเชื่ออีก สามหมื่นหกพันค้างหนึ่งงวดแล้ว
ครับ
ค่ะ
บัตรกดเงินสดนอนแบงก์ใบที่หกวงเงิน แปดหมื่นสองพัน กำลังจะค้าง
อืม
อืม
บัตรกดเงินสดของในเครือธนาคารวงเงิน สามหมื่น ยังไม่ค้างแต่กำลังจะค้าง
อืม
สินเชื่อส่วนบุคคลอีก สี่หมื่น ค้างไปแล้วหนึ่งงวด
ครับ
โอนหนี้คือสินเชื่อโอนหนี้มาอีก สามหมื่นสี่พัน ค้างหนึ่งงวด
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตัวเองทำงาน
ทำไมเยอะขนาดนั้นเงิน
ทำงานเนี่ยฮะ
อ่า
เดือนเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวเองทำงานในออฟฟิศ
ก็จะถามเลย
เงิน
เนี่ย
นะคะ
เดือนเท่าไหร่
ไม่บอก
ไม่บอก
ตัวเองทำงานในออฟฟิศ
ฮะ
นะฮะแล้วไปทำธุรกิจ
ค่ะ
แล้วใช้เงินพวกนี้เงินบัตร
อ๋อ
ไปหมุน
เครดิตไปหมุนทำ
ไปหมุน
ไปหมุน
ธุรกิจ
ทำธุรกิจ
ธุรกิจอ๋อครับ
อ่าแล้วดอกเบี้ยมัน ยี่สิบถึงยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ คุณวิทูล
อืม
ดอกเบี้ย ยี่สิบถึงยี่สิบแปด
ทำธุรกิจอะไรได้กำไรขนาดนั้น
ถูก
อืม
แล้วสอง จ้างลูกจ้างหรือเปล่า
อืม
สามตามไปดูลูกจ้างแบบบัญชีรับจ่ายเปล่า
ค่ะ
ครับ
สี่ใช้ชีวิตยังไง
อืม
อืม
อ่าใช้ชีวิตยังไง
ครับ
นะครับไลฟ์สไตล์ตัวเองเป็นยังไงใช้มือถือแบบประเภทแบบต้องผ่อนหรือเปล่า
อืม
อืม
อ่าแล้วใช้รถยนต์ต้องผ่อนหรือเปล่า
แล้วเขาถามท่านว่าอะไร
อะไรอย่างเงี้ย เขาถามว่าเนี่ยมาเป็นแบบนี้แล้วตอนนี้ถูกทวงหนี้ทุกบัญชีกำลังจะถูกทวงหนี้
อืม ค่ะ
อืม
หนังสือเริ่มไปถึงที่บริษัทแล้ว
ค่ะ
ถามว่า
แล้ว ถามว่าจะตั้งทนายไปสู้ดีไหม
อ่า ก็คือจะคือสู้เพื่อ
มันไม่ควรจะถามอ่ะ มันไม่ต้องถามแล้วเวลานี้เอาทนายไปสู้เนี่ยไม่ได้หรอกครับตอนเราก่อ
ค่ะ ค่ะ ความหมายเขาคือว่าสู้เพื่ออะไรฮะ สู้เพื่อเจรจาประนอมหนี้หรือว่ายังไงคะ
อะไรอย่างเงี้ย
คงจะ
เราต้องรวมหนี้ทั้งหมด
อืม
รายรับรายจ่ายเราคิดบัญชีมา
อืม
เสร็จแล้วเดินไปคุยกับเขา
ครับ
ค่ะ
ว่าจะผ่อนหนี้จะดึงกันยังไง
อืม
อืม
เพราะนี่มันเกือบเกือบห้าแสนอะ
ค่ะ จุดที่สังเกตเนี่ยคือว่าทุกบัญชีทุกบัตรเนี่ย ไม่มีกำลังจ่ายแต่ละเดือน ค้างหมดเลย
ถูก
เดือน
อันที่สองก็คือว่าสิ่งที่สิ่งที่ถามมาในในนี่คือไม่เคยบอกเลยว่าไอ้ตอนเริ่มต้นเนี่ยไปก่อหนี้กันยังไง
งวดหนึ่งสองงวด อืม
บัญชีรับจ่ายไม่ทำไง
ค่ะ
อืม
ถูกไหมฮะ
ฮะ
แล้วถ้าตัวเองทำงานอยู่ที่ออฟฟิศแล้วไปค้าขาย
มันดูแลไม่ทั่วถึงอยู่แล้ว
เอ้ามัน มันก็โกงเวลาออฟฟิศหรือเปล่าล่ะ เจ้านี่เจ้าเจ้าของบริษัทเขาเจอถ้าเขารู้เขาก็เขาก็เล่นงานอ่ะ
มันดูแลไม่ได้ ใช่ไหม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสภาพอย่างเงี้ยคือคือตอนนี้คือพูดง่ายว่ากำลังเข้ามุมอับ
อืม
กำลังเข้ามุมอับแล้ว
ค่ะ
จะทำยังไง แต่ขณะที่จะทำยังไงเนี่ยต้องตั้งสติว่าโอเครับจ่ายเป็นเท่าไหร่
อืม
ถ้าเป็นผมผมก็จะถามง่ายๆเนี่ย
จะแนะนำยังไง
เอาหนี้ไปก่อทำอะไรบ้างไปลงทุนอะไร
ค่ะ ถามก่อนที่ไปที่บาร์
นะ รู้ไหมว่าเคยที่เสียดอกเบี้ยยี่สิบ ยี่สิบแปดเนี่ยเรากำไรเท่าไหร่
ค่ะ อืม
มันต้องเปรียบเทียบใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
ใช่
จ้างคนไปดูแลธุรกิจหรือทำเองนะครับลูกจ้างที่เราไปทำนี่มีบัญชีรับจ่ายไหม
อืม
บัญชีรับจ่ายของตัวเองเดือนเดือนจ่ายไปอะไรสูบบุหรี่เปล่าทานเหล้าเปล่าคาราโอเกะเปล่าลดได้ไหม
เที่ยวหรือเปล่า
ตรงนั้นต้องออกมาให้หมด
ค่ะ
เราจะได้รู้ว่าเราเหลือเท่าไหร่
อืม
แล้วข้อสำคัญคือไอ้ที่ลงลงไปทั้งหมดเนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ไหน
อืม
อืม
อันไหนขายทิ้งได้อันไหนขายสต็อกได้
ค่ะ
ใช่ไหมครับจะได้หมุนกลับไปเป็นเงิน
อืม
แล้วก็เคลียร์หนี้ไปแต่ว่าไม่มีทางที่จะจ่ายหนี้ทุกใบ
ได้หมด
ได้พร้อมกัน
ค่ะ
จำเป็นจะต้องเจรจา
ค่ะ
ทีละลายทีละลาย นะครับลายนี้สมมติว่าเราไปเจรจาบัตรที่หนึ่งหารสิบลดได้เท่าไหร่ต้อง
อืม
อืม
เจรจาแบบนี้
ครับ
อ่า อย่างแปดหมื่นห้าลดเหลือเท่าไหร่
อืม
แล้วจะจ่ายเท่าไหร่อย่างนั้นอ่ะมันถึงจะสู้คือมันต้องสู้ทีละใบอ่ะ
ค่ะ นี่หมายถึงว่าสู้
เวลานี้มันรวมมันสู้แบบเบี้ยหัวแตกไม่ได้
สู้เพราะว่ามันจะมีดอกเบี้ยขึ้นด้วยในแต่ละใบแล้วเพราะเขาค้างใช่ไหมคะดูจากคุณ
ถูก ถูกต้องไปเจรจาด่วนเลย
ค่ะ
แล้วแล้วไปทนายแล้วเอาทนายไปเจรจาต้องเสียค่าทนายไหม
ครับ
เออ
ต้อง
วิธีคิดตั้งแต่ต้นมันผิดเนี่ย
แต่แสดงว่าเขาก็มองไว้แล้วว่าจะต้องแก้ปัญหาโดยมีการถามถึงทนาย มีการเตรียมเรื่องทนายด้วยจะสู้
สู้อะเตรียมสู้ในศาลแหละ
คือคือคือถ้าจะสู้ต้องต้องพ้นจาก step นี้ก่อน
ค่ะ
เราต้องดูกำลังเราก่อนว่ากำลังเราอยู่ตรงไหน
ค่ะ
รักษางานตรงนี้ต้องต้องรักษางานตัวเองไว้ก่อน งานที่ทำอยู่ถูกไหมครับ
ฮะ เพื่อเพราะเป็นแหล่งรายได้
เพราะเป็นแหล่งรายได้ถูกไหมฮะยังเป็นเงินเดือน
อืม ครับ
จะมีเงินเดือนมากขึ้นลดค่าใช้จ่ายตัวเองลง
อืม
อืม
โอเคอะไรที่เราไปลงทุนไว้แล้วไม่ก่อดอกออกผล ขาย
ก็หยุด
หยุดขายทิ้งเอาเงินกลับมาคืนมา
อืม
ค่ะ
ครับ
นะครับคือยังยังยังหวานสเปซสปะอย่างนี้ไม่ได้
อืม
อาจจะของไปจมหรือเปล่าเป็นสต็อกของหรือเปล่า
อืม
เราไม่รู้ในรายละเอียดที่เขาเขียน
อืมยังไม่รู้เพราะว่า
ถ้า
ครับ
เพราะเราไม่รู้ไปทำธุรกิจอะไร
ค่ะ อ่าสิต้องต้องดูสาเหตุใช่ไหมต้องแก้ที่ต้นเหตุใช่ไหมคะ
อืม ต้องแก้ต้องแก้ตรงนี้ก่อนแก้ให้รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยขีดความสามารถเราเนี่ยเหลือเท่าไหร่
อืม
แล้วเราถึงจะรู้ว่าเราจะจะจะเจรจากันแบบไหน
ค่ะถ้าถ้าถึงเวลามีเงินมาสักก้อนหนึ่งนะเอ่ออาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าจะเลือกปิดอะไรก่อน
อืม
หมายถึงว่ามากก่อนดีหรือว่าน้อยก่อนดี
ถ้าอันอันดับแรกอันดับแรกก็ต้องไปเจรจาหนี้ที่เขาเรียกว่าเอ่อเอ่อหนี้เอ่อ personal loan เลยนะครับสินเชื่อเอ่อสินเชื่อบุคคลนะครับเพราะดอกเบี้ยมันร้อยละยี่สิบแปด
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วดอกเบี้ยมันแพง
อืม
ถูกไหมครับนี่ยังไม่รวมไอ้ค่าตามหนี้สมมติเขาตามหนี้งวดหนึ่งไม่เจอเขาก็บวกไปละสองร้อยห้าสิบบาทสามร้อยบาทหรือห้าร้อยบาทเนี่ย
อืม ค่ะ
นะฮะก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เสมอว่าส่ง เอส เอ็ม เอส มาหนึ่งทีทวงหนี้เนี่ยคิดค่าใช้จ่ายสามร้อยบาทอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
อืม
อืม
นะที่มูลนิธิผู้บริโภคกำลังมีมีประเด็นกันอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่
เคยได้ยินเนี่ยคุณวิทูลก็มันก็เป็นประเด็นพวกนี้คือถ้ายิ่งทอดเวลาลงไป
ค่ะ อืม
อืม
มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเวลานี้ต้องรีบเจรจา
ครับ
ค่ะ
สามสี่เจ้าเนี่ยต้องรีบเจรจา แต่แต่เหนือสุดเหลือเท่าไหร่ตอนนี้ตัวเองเหลือเท่าไหร่
อืม
ทุนตัวเองเหลือเท่าไหร่
อืม กลับมาตั้งสติหันมาดูซิว่า
อืม คือค้าขายไปไม่ได้ถ้าดูอย่างนี้คือค้าขายมันไปไม่ได้ไง
จะเอายังไง ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับดอกเบี้ยกินหมดอ่ะ
อืม
ค้าขายไปไม่ได้เพราะค้าขายไปไม่ได้ก็ต้องหยุด
อืม
หยุดแล้วจะเคลียร์ไงครับ
อืม
ค่ะ นี่ขนาดคนทั่วไปนะคะ
เนี่ยมาอย่างเงี้ยเนี่ยถามกันมาอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งก็คือรายงานวิจัย รายงานวิจัยบอกว่าปัจจุบันเนี้ย คนเนี่ย ยินดียินดีเป็นหนี้ถ้ายังรักษาภาพลักษณ์
อืม ค่ะ เอานี้ยังไงคะ
ภาพลักษณ์เราอยู่ที่ไหน
ค่ะ
เสื้อผ้าหน้าผมไง
อืม
อ่าเออแล้วก็โทรศัพท์มือถือ
อืม
รถยนต์
ค่ะ
ถูกไหมครับ เข็มขัดเสื้ออะไรเงี้ยมัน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 อุดมไปด้วยของที่แบบต้องซื้อมา
สิ่งของภายนอกหรือเปล่าคะ
อ่า ใช่
อันนี้หมายรวมถึงรถบ้านที่ที่มันเป็นสิ่งที่เรา
บ้านเนี่ยบ้านยังไม่ค่อยเท่าไหร่
ค่ะ
เรื่องรถ
ค่ะ
ใช่ไหมครับหรือเรื่องโทรศัพท์มือถือหรือของฟุ่มเฟือยเนี่ย
ของฟุ่มเฟือย ค่ะ
อืม
เคยเห็นคุณวิทูเคยเห็นบางท่านไหมมีสามเครื่อง
อืม
ครับ
มันจะอะไรกันนักหนาละสามเครื่อง
ส่วนใหญ่เป็นคนรุ่นใหม่หรือเปล่า
ก็เขารายงานวิจัยรายงาน
หรือคนรุ่นเก่า
ค่ะ
วิจัยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนรุ่นใหม่นี่แหละ
อืม
ค่ะ
เพราะ กระถูกกระตุ้นไปด้วยมาตรการทางการตลาด
ค่ะ
อืม
วันถึงการใช้ชีวิตด้วยใช่ไหมฮะ เดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่ก็ต้อง
ก็เหมือนก็เหมือนที่เขาโฆษณาเหมือนเขาโฆษณาเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ว่าต้องไป
ดูหนังกินข้าวนอกบ้าน
modify
อ่ะเรื่องความงามความสวยด้วยค่ะ
เพื่อให้ตัวเองมีภาพลักษณ์ดี เมื่อภาพลักษณ์ดีแล้วตัวเองไปทำงานงานจะได้เข้าเนี่ย
อืม
อืม
ถูกไหมครับแล้วถามว่าไอ้ตอนลงทุนทำเนี่ยมันเท่าไหร่
อืม
เสี่ยงชีวิตไหม
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ผมบอกจะเรียนว่าบุคลิกทั้งหมด อยู่ที่ความสามารถเรา
ค่ะ
คนคนเรานี่มันมองออก
อืม
ว่าคนนี้ความสามารถเป็นยังไงบ้างความมั่นใจ
ครับ
เป็นค่านิยมยุคนี้ที่ทำให้กลายเป็นหนี้หรือเปล่า
ใช่เพราะเรา ใช่เราสร้างค่านิยมสมัยก่อนค่านิยมเราคือออม ลงทุน
ค่ะ
ประกันแล้วค่อยไปคิดเป็นหนี้
อืม
ปัจจุบันนี้เราบอกเป็นหนี้ข้างบนก่อน
อืม
คือคือจบปั๊บปุ๊บต้องเป็น modify เป็นหนี้ไหม
ค่ะ
เพื่อจะไปได้งานทำ
อืม
พอได้งานทำมาผ่อนหนี้
อืม
พอได้งานทำต้องมี accessory ต้องมีวัตถุนิยมตามมาอีก
อืม
เนี่ยมันไม่จบ
ค่ะ ค่ะเป็นเป็นเป็นค่านิยมที่ที่ทุกคนก็จะเชื่อกันว่าใครๆก็เป็นหนี้
อันตราย มันมันใครๆก็เป็นหนี้ใช่ฮะแต่มันไม่ใช่ว่าใครๆก็ใช้หนี้ได้หมดทุกคนไงครับ
อันตรายไหมคะแบบนี้ ค่ะ ค่ะเอาในเมื่อรัฐบาลเองใช่ไหมคะลุงแจ่มคะก็มีนโยบายเหมือนกันเอาอย่างนี้ทำยังไงคะสังคมรัฐบาลประเทศเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นรถคันแรกได้อะไรได้
คือคืออย่างนี้ เราเราเราเป็นเราเป็นหนี้ได้
ค่ะ
ถ้าตราบใดที่ความสามารถในการชำระหนี้เรายังมีอยู่
อืมครับใครที่ไม่มีความสามารถในการชำระหนี้
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็กุ้มใจอยู่โทรมาเบอร์นี้ฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะศูนย์สองสามสามแปด
ศูนย์สองอืม
สามแปดสามสี่ถึงหกย้ำกันอีกครั้งศูนย์สอง
ครับ
สามสามแปด สามแปดสามสี่ถึงหกจดไม่ทันจดที่หน้าจอนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันสดๆนะคะ
ครับ อืม